แนวความคิดในการจัดการฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วยกองร้อยประจำปี 2566 ของกรมทหารราบที่ 111
ตามที่กองทัพบกได้มีการเสริมสร้างกองพลทหารราบที่ 11
ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศในระยะยาว และเพื่อให้การพิทักษ์รักษาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การรักษาความมั่นคงภายใน การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชน และการบรรเทาภัยพิบัติในเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสม และสอดคล้องกับสภาวะการณ์ในปัจจุบัน
ประกอบกับเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาที่มุ่งหวังให้
กรมทหารราบเบา และกรมทหารราบยานเกราะเบา ของกองพลทหารราบที่ 11 สามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกัน และสามารถทดแทนกันได้ จึงมีการประกอบกำลังเป็นกรมทหารราบเฉพาะกิจกองพลทหารราบที่ 11 กรมทหารราบที่ 11 จึงทำการฝึก Unit School พลรบร่วมกับปฏิบัติการยานเกราะแบบสไตรเกอร์ เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ให้ได้รับบทเรียนจากการฝึกร่วมกับยานเกราะแบบสไตรเกอร์
ว่าความเร็วและความคล่องแคล่วในการปฏิบัติการทางทหารของทหารราบเบา มีข้อจำกัด จึงคิดระบบการฝึกให้ครบทุกมิติ ตามคุณลักษณะของทหารราบเบา ประกอบกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ในกองทัพบกมาประยุกต์ออกแบบการจัดการฝึกในครั้งนี้ รวมถึงนำเทคโนโลยีที่ไม่ใช่ทางทหาร มาเป็นระบบควบคุมบังคับบัญชา และการพึ่งพาตนเอง โดยการนำรถยานเกราะแบบ M113 มาทำการฝึกในครั้งนี้ การสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างจำลองแบบล็อกดาวน์ การสร้างรถจำลองยานเกราะแบบสไตรเกอร์ เครื่องให้เสียงเทียมที่หน่วยคิดค้นขึ้น และการแข่งขันโดรนตรวจการและโดรนทิ้งระเบิด เพื่อเสริมขีดความสามารถและทักษะให้กับกำลังพล ในการจัดการฝึกในครั้งนี้ได้ประสานความร่วมมือกับกองพันบินที่ 3 ในการสนับสนุนอากาศยาน ในการฝึกการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศ โรงเรียนสงครามพิเศษ ในการใช้สถานที่การรบในสิ่งปลูกสร้าง กรมรบพิเศษที่ 3 ให้การสังเกตการณ์และให้คำแนะนำในการรบในสิ่งปลูกสร้าง หน่วย SFAB จากกองทัพบกสหรัฐเป็น OCT กรมการทหารสื่อสารสนับสนุนระบบ Mesh Radio เพื่อดำรงความหนุนเนื่องสำหรับการติดต่อสื่อสารด้วยระบบอินเทอร์เน็ตสำหรับชุดปฏิบัติการในกรณีพื้นที่ไม่มีบริการอินเทอร์เน็ตของพลเรือน หรือถูกทำลายโดยข้าศึกไปแล้ว กองพันทหารสื่อสารที่ 1 กองพลที่ 1 รักษาพระองค์สนับสนุนระบบการถ่ายทอดสัญญาณระบบโทรศัพท์รับส่งข่าวภายในกองอำนวยการฝึก กรมยุทธศึกษาทหารบก ให้คำแนะนำในการร้องขอการฝึกร่วมอากาศยาน โดยความริเริ่มของหน่วย ผลลัพธ์และประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกในครั้งนี้ ในสถานีการรบด้วยวิธีรุก การเข้าถึงกลางคืน และขยายผลกลางวัน ใช้อุปกรณ์ที่กองทัพบกมีอยู่มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการฝึกของหน่วย โดยได้รับการสนับสนุน Mesh Radio จากกรมการทหารสื่อสารมาสนับสนุน ระบบการถ่ายทอดของหน่วยปฏิบัติทำให้เห็นภาคสนามรบได้ดีขึ้น เพิ่มความควบคุมบังคับบัญชาของหน่วย
นำเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันที่ไม่ใช่ยุทโธปกรณ์ทางทหารนำมาประยุกต์ในการพัฒนาในระบบการควบคุมบังคับบัญชาของหน่วยปฏิบัติ ใช้เป็นมาตรการควบคุมการฝึกของกองอำนวยการฝึก โดยในครั้งนี้ใช้ระบบแอป 360 องศา และระบบซูม รวมถึงโดรนทางพลเรือนมาใช้ในครั้งนี้ด้วย ได้ประสบการณ์ในการใช้เครื่องช่วยฝึกจำลองการยิงอาวุธทหารราบด้วยแสงเลเซอร์สำหรับการฝึกรบประชิดทั้งสองฝ่าย สามารถประเมินผลการยิง การบาดเจ็บ การสูญเสีย และเก็บสถิติมาประกอบการประเมินผลทางยุทธวิธีของหน่วยตรวจสอบ ในสถานีหน่วยทหารขนาดเล็กได้รับคำแนะนำการรบในสิ่งปลูกสร้างจากกรมรบพิเศษที่ 3 ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หน่วย SFAB กองทัพบกสหรัฐได้เข้าร่วมเป็น OCT ในการฝึกการรบในสิ่งปลูกสร้าง โดยให้คำแนะนำเพิ่มเติมในการปฏิบัติของหน่วย เพื่อปรับใช้ในอนาคตได้รับความรู้ในการประสานและการวางแผน การใช้อากาศยานของกองทัพบก ประสบการณ์ในการปฏิบัติร่วมกับอากาศยานของกองทัพบกจากการสนับสนุนโดยกองพันบินที่ 3 ได้รับประสบการณ์ในการวางแผนการเคลื่อนย้ายรถสายพาน M113 เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการจากกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 11 และกองบัญชาการช่วยรบที่ 1 ได้นำเครื่องช่วยฝึกที่หน่วยพัฒนามาใช้ตั้งแต่การฝึกเตรียมการจนถึงขั้นฝึกและตรวจสอบนอกที่ตั้ง ได้รับประสบการณ์การประสานงานระหว่างหน่วยที่ให้การสนับสนุนการฝึก การประสานงานการขอใช้พื้นที่การฝึกต้องได้รับการประสานงานอย่างใกล้ชิดของหน่วยที่เข้ามาใช้พื้นที่ในห้วงเวลาเดียวกัน จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าเป็นการเตรียมการฝึกเพื่อรองรับการปฏิบัติการทางทหารในอนาคต และทำให้ในการเตรียมกำลังของกองทัพบกเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับกำลังพลในการปฏิบัติภารกิจร่วมกับยานเกราะแบบสไตรเกอร์ต่อไปในอนาคตอย่างเป็นรูปธรรม